Cheesecake สนับสนุนโดยบะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน
คือเมื่อกี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนสมัยมหาลัยเราย้อนกลับมาในสมัยมัธยมอีกรอบหนึ่ง
อยากจะทราบว่าในสมัยที่พี่เชาเชาเรียนนะคะเรียนสายอะไรคะ
พี่เหรอฮะเรียนสายศิลป์ครับ
ศิลป์อะไรพี่เชาเชา
ศิลป์ภาษา
ภาษาอะไร
ภาษาอะไรคะ
อ๋อพี่เชาเหรอครับภาษาญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
และทุกวันนี้ยังจำได้อยู่ไหมคะ
ก็ได้แต่ว่ามันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องฝึกอยู่บ่อยๆใช้คำอยู่บ่อยๆ
ไหนลอง
แต่ชิวะชาวชาวเดสโอนาเมเดสกะ ก็คือถามว่าคุณสบายดีไหมถ้าสบายดีก็
อะไรนะอะไรนะคะเมื่อกี้บอกอะไร
วาตาชิวะชาวชาวเดส โอนาเมเดสกะ
ไม่ใช่โอนาไมแปลว่าชื่อาเกิดว่าสบายดีไหมต้องโอเกงกี
ถ้ โอเกงกีเดสกะแค่นั้นเองโอ้โหพี่ลืมขอ แต่ยากมากครับภาษาญี่ปุ่นมันมีทั้ง ฮิราคานะมีทั้งคันจิ
พี่ยังเรียนคันจิที่แพรเรียนคันหู
นี่เหรอ ตอนเด็กๆชอบจ๊ะทิงจาโตมาชอบจ๊ะเทอร์โบ ขุดยอดคันหู ไม่รู้เป็นไร หายคันยัง
หายแล้ว
สาวๆจีบเยอะไหมคะเห็นพี่เชาเชาหล่อๆแบบเนี้ย
คือตอนช่วงมัธยมเนี่ยพี่ก็มีสาวๆค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราจะเป็นคนที่ชอบ คนที่มาชอบเราจะไม่ค่อยชอบ
อ้าว
ก็เลยตัดสินใจไปจีบเขาดีกว่า ดีกว่าที่เขาจะมาชอบเรา
คือหาคนที่เราชอบเอง
มีไหมคะมีคนไหนที่เราแบบ
สุดอะ
โอ้ยสุดๆแล้วคนนี้แบบ
มีพี่ตามจีบอยู่ประมาณ3 ปี
โอ้ยเล่า
คือน้องคนนี้เนี่ยเขาเรียนอยู่ชั้นโรงเรียนเดียวกันนี่แหละนะเขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นแล้วพี่เชาเริ่มขึ้นมัธยมปลายชั้นม.4 น้องเขาก็อยู่ประมาณม.2 พี่เนี่ยจำได้ว่าเขาเนี่ยหน้าออกลูกครึ่งหน่อยหน้าฝรั่งเหมือน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นึกเอาเองก็ได้คือหน้าเขาจะออกลูกครึ่งลูกครึ่งนิดนึงฝรั่งฝรั่ง
เหมือนน้องยายา
คล้ายๆยายา ถูกต้องนะครับผมแล้วก็พี่จีบเขาชื่อน้องแนน
น้องแนน
น้องแนนพี่ก็ตามจีบตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ซอยเราเราก็เอาดอกไม้ไปให้วันวาเลนไทน์เอาช็อกโกแลตไปวางไว้เอาตุ๊กตาหมีไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะเขาเหมือนกับเขาไม่ได้ชอบเราอะแต่เขาก็ไม่กล้าปฏิเสธ แล้วก็คือจะไปส่งบ้านตอนนั้นก็คือ ไม่มีรถไงนั่งรถเมล์กัน ก็ไปขึ้นเขาก็ขึ้นประตูหลังพี่ก็จะขึ้นประตูหน้าแล้วก็จะบอกกระเป๋าว่าเดี๋ยวออกค่ารถให้น้องเขาด้วยนะ น้องคนนั้นลงรถทีไรเขาก็จะเอาตังค์อ่ะมาคืนพี่ เขาจะเอาตังค์มาคืนพี่ตลอดเขาไม่ยอมให้พี่ออกให้สักครั้งแล้วพี่ก็ถามว่าเขาอยู่ซอยนี้เหรอเขาบอกใช่อยู่ซอยนี้บอกอยู่ซอยเดียวกันเลยระยะเวลาผ่านไปประมาณ 2-3 ปีพี่ไม่ได้เจอเขาอีกเลยนะ
แต่ยังชอบอยู่ไหมคะ
คือชอบคือเราฝังใจว่าทำไมคนนี้ถึงไม่ชอบเรา
ค้างคาใจใช่ไหม
ถูกฮะลูกบางทีแบบค้างคืนพี่ไม่ว่าแต่ค้างคาพี่ไม่ชอบ เข้าใจไหม
เค
ถูกต้องพอปุ๊บพี่ก็กลับจากมหาลัยมาที่บ้านพี่ก็อยู่ที่หน้าบ้านปั๊บเห็นเขาเดินเข้ามา แล้วที่เขาเดินเข้ามามันไม่ใช่อะไรเดชบุญ
ทำไมคะ
เขาท้องครับ
รู้ได้ยังไงว่าเขาท้อง
ท้องใหญ่มาก
เห็น
เขาท้องเบ้อเร่อเลยฮะรู้ท้องเขาแบบโผล่มาขนาดนี้
9 เดือน
คงไม่กินแตงโมทั้งลูกแน่นอน
8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ก็เลยเศร้าใจวันนั้นทำใจละ ก็พยายามดำเนินตามชีวิตของตัวเองต่อไปก็เลยมีอัลบั้มพยายามลืมแต่มันก็ทำให้แบบโลกมันกลมอ่ะ พี่มีโอกาสได้ไปเล่นฟุตบอลกับทีมแมงปอล็อกขึ้น แล้วพี่ก็จะไปซ้อมกันที่แถวแถวซอยเหม่งจ่ายมันก็จะมีสนามซ้อมของทีมของเราเชื่อป่ะแพรและแอร์คนอื่นด้วยนะ พี่คิดถึงทุกคน ภาพเขาเดินเข้ามาที่สนามซ้อมเขาจูงลูกมาด้วย
แสดงว่าเด็กคนนั้นต้องโตแล้ว
จูงลูกมาด้วยใช่ครับ แล้วเดินมาหาพี่ที่สนามบอลพี่ก็นึกว่าผัวมันทิ้งแน่นอน
แล้วเขาจะย้อนรอยกลับมาหา
กลับมาให้พี่ดูแลพี่ก็กะว่าจะเป็นพ่อพระเลย
รับ
พี่รับแน่นอน
แต่สิ่งแรกที่ผู้หญิงคนนั้นพูดกับพี่คือ
ลูกไหว้ลุงเขาสิ พี่ก็ถามว่าแนนมาทำไมแฟนทิ้งเหรอ เปล่า พ่อมันอยู่นู่นน่ะเตะบอลอยู่กับพี่ว่ะ คือพ่อของเด็กอ่ะเล่นฟุตบอลทีมเดียวกับพี่ที่พี่เตะอยู่ทุกวัน
โดยที่พี่ไม่รู้มาก่อนเลย
ไม่รู้มาก่อนเลยแล้วเพื่อนเนี่ยชื่อไอ้อัดจำได้เลยมันหล่อไอ้นี่หล่อหน้าเหมือนแบบออร์แลนโดบลูม หน้าฝรั่งหน่อยๆผมแบบหยิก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 เพราะเขาเป็นคนใต้ไง คนใต้เขาจะแบบ
โอ้จบอะ จบอะออร์แลนโดบลูมอะ
เอ้าออร์แลนโดบลูมหน้าแบบแขกๆไงแขกๆคนใต้คนใต้ก็ ไอ้อัดมันก็บอกว่าเนี่ยแฟนมันตั้งแต่มันเรียนอยู่ปวช คือเขาไปเจอกันที่โรงเรียนทุกวันนี้ไอ้อัดเนี่ยก็ยังแบบมองหน้าพี่แล้วแอบกระซิบว่านี่แอบคุยกับแฟนป่ะเนี่ย
แสดงว่าเขารู้เรื่อง
เขารู้เพราะว่าแนนน่ะเล่าให้อัดฟังว่าพี่ชาวอ่ะตามจีบหนูตั้งแต่หนูอยู่ม.2 อ่ะ3 ปีหนูไม่ชอบเขาก็ยังตามจีบอยู่ได้คือตอนนี้มาเล่าแล้วมันกลายเป็นเรื่องตลก
อันนี้คือรักแรกเลยหรือเปล่าคะพี่ชาวคะ
รักแรกมันแยกยากครับผม
แต่รักยากมันยากแยก
รักเธอเป็นคนแรกถ้าให้แยกมันคงยาก จบไป
แต่เมื่อกี้เนี่ยได้ฟังเรื่องเล่าจากพี่ชาวชาวแล้วแพรเชื่อว่าพี่ชาวชาวคงอยากจะฟังเรื่องของสาวๆบ้าง
ครับผม
เพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเหมือนกันจริงไหม
จริง เบลมีเพื่อนๆแบบสนิทอยู่ไม่กี่คนใช่ไหมคะ
เชื่อ
อันนี้เป็นเพื่อน
คือ
เป็นเพื่อนผู้หญิง
ไม่ค่อยมีใครคบ
เพื่อนสนิทผู้หญิงอยู่ไม่กี่คน แล้วผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นคนขี้อายมากเลยในกลุ่ม แล้วก็ไปแอบแบบแอบปลื้มรุ่นน้องคนนึงตอนนั้นเบลอยู่ม.6 น้องอยู่ม.5 ก็มาปรึกษากันคุยกันแบบเฮ้ยเบลแกเราปลื้มน้องคนนี้มากเลยว่ะน้องชื่อต่ออยู่ม.5/3 แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีไงไปค้นประวัติมาเลยนี่ต่อคนนี้บ้านอยู่ไหนมาโรงเรียนยังไงกลับยังไง
รีเสิร์ชข้อมูล
ใช่เพื่อเพื่อนวันแรกเลยปฏิบัติการเริ่มขึ้น ซื้อขนมไปให้น้อง
อืม
ป๊อกกี้เขียนข้างหน้าด้วย
กับโครงการซื้อหนมให้น้อง
ใช่
มี
กลางวันให้น้อง
เขียนสารด้วยนะ
ใช่
ใช่
ข้อความถึง
เบลก็คิดละกลางวันน้องจะอยู่ในซอกมุมตึกที่แบบมีกำแพงกั้นก็บอกเพื่อนเลยแก วันนี้เรามีแผนการเราก็เรียบเรียงให้หมดเลยน้องนะเขาจะอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปให้ป๊อกกี้กันแต่แกอายใช่ไหมนี่ไงเราก็ไปแอบซอกมุมตึกตรงนี้แล้วก็โยนป๊อกกี้ข้ามฝั่งไปให้น้อง
โอ้โห
วันแรกโยนไปแล้วทุกคนก็โวยวายแบบ
โคตรเกาหลีเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะอะไรแบบนี้ดู
เสียงจากฝั่งนั้นลอดมา
เฮ้ยใช่ใช่ใช่เฮ้ยป๊อกกี้มีคนมาให้แกอะไรแบบนี้ก็ทำงี้ทุกวันตอนเย็นเริ่มไปส่งไปหาคุณลุงขับรถก็คือจะเป็นรถสองแถวโรงเรียนจะเป็น
เออ อ่า
ลุงคะเดี๋ยวถ้าน้องคนนั้นมาไม่ต้องเก็บตังค์นะคะเอาตังค์ที่หนูไปเลยค่ะ
อันแน่
แบบนี้
แผนเดียวกันแผนเดียวกัน
จะมีใช่ใช่
เลี้ยงผู้ชายตั้งแต่เด็ก
เออ
ทำอย่างนี้ไปประมาณ3 เดือนแบบ
ครับ
อุ้ยนี่3 เดือนนี่ 3 ปี
3 เดือน
3 ปีโง่จ่ายค่ารถอยู่นั่นแหละ
ทำอย่างนี้ไป3 เดือนจนวันหนึ่งเราก็ไปโยนขนมข้ามกำแพงเหมือนเดิม
อ่า
แต่วันนั้นโชคดีมีขนมโยนกลับมา
นี่คือประกาศเป็นประเพณีไปแล้ว
08 ตืดตืดตืดใช่
ให้เบอร์ด้วย
หลังจากนั้นก็ยุเพื่อนเฮ้ยโทรเลยเนี่ยน้องแสดงว่าน้องเขามีใจใช่ไหม
มันต้องมีใจ
แล้วเขา
หลังจากนั้นก็
แล้วเขาเห็นหน้ายังอ่ะ
ยัง
แต่เขาให้เบอร์มาแล้วเหรอ
ใช่
โหยโคตรมันอ่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มส่งข้อความกันไปหลังจากนั้นประมาณ 2-3 อาทิตย์ปุ๊บน้องก็เริ่มโทรกลับมาบอกว่าพี่ครับเดี๋ยวพี่จะจบม.6 แล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ผมจะนัดเจอพี่นะผมอยากขอบคุณพี่เป็นครั้งสุดท้ายกลางวันวันถัดมาเราก็มาเลยแกต้องสวยนะวันนี้แกถักเปียนะแกทำอย่างนู้นอย่างนี้นะเดินไปโรงอาหารลากเพื่อนไปลากเพื่อนไปแล้วก็เห็นแล้วน้องต่อเดินถือดอกกุหลาบมาช่อใหญ่เลย
โอ้โห
เดินมากลางโรงอาหารแล้วแต่เพื่อนเราก็ทำหน้าแบบนิ่งๆ
โอ้มันต้องเป็นซีนอะ
เขินอ่ะ
ทำเพื่อนเราทำหน้าแบบนิ่งๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คงคิดว่ามันเขินจนแบบต้องนิ่งต้องแบบเก็บอารมณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมผู้หญิงเขินปุ๊บเบลก็สะกิดเฮ้ยน้องมาแล้วป่ะ
อ่าใช่ใช่
มันก็ฮะอะไรใครเนี่ย อ้าวแล้วแกคุยกับใครมา2 อาทิตย์แล้วแกทำอะไรให้ใครมา3 เดือน ก็นี่ไงน้องต่อ ต่อแต่ต่อสูงๆไม่ใช่ต่อเตี้ยๆ3 เดือนทำให้คนแต่ผิดต่อคือห้องนี้มีต่อ2
ผิดต่อ
คนมีชื่อดานัยกับอะไรเด็ดๆสักคนแต่เบลอะไปสืบให้คนที่ชื่อดานัยไปสืบประวัติดานัยโดยเพื่อนเบลไม่เคยเห็นหน้าเลย เขาเพราะว่าทุกทีก็แอบหลบอยู่ในมุมแล้วก็โยน
อ๋อโยนเอา
เอาไปหาลุงก็คือว่าเบลก็พาเพื่อนไปแล้วก็บอกคุณลุงคะน้องน้องข้างหลังนะคะเพื่อนเบลก็จะไม่รู้ไงเพื่อนเบลก็คิดว่าเบลอะรู้
ก็คือคิดว่าถูกคน
ใช่
ผิดคนเหรอแล้วเขาเอาดอกไม้มาให้ปะ
ผิดคนค่ะ ให้ก็สรุปก็ให้แต่ก็เป็นพี่น้องกัน
โอ้
สงสารน้องคนนั้นน่ะ
ผิดตัวผิดตัว
อันนี้น่ารักน่ารัก
ฝั่งนู้นมีบ้างไหม
อ่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า
อยากเล่าค่ะก็อันนี้มันเป็นภาคต่อจาก ครั้งที่แล้วที่ เต้นมันๆแล้วก็อกหลุดอ่ะคนจำได้ด้วย
โอเค
ครั้งนี้คือพอเวลาเต้นเสร็จเงี้ย เราก็แบบเอ้ยเต้นเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยไปพาเพื่อนไปเล่นเครื่องเล่นดีกว่าเพราะว่ามันเป็นงานโรงเรียนก็จะมีพวกชิงช้าสวรรค์มีของเล่นอะไรเงี้ยมีปาลูกโป่งมี
ยิงปืน
มีปืนมีบ้านลม
อ่าฮะ
ซึ่งต่างจังหวัดก็เป็นบ้านลมใช่
เป็นโรงเรียนที่ไฮโซ
แล้วคือบ้านลมนี่
ใช่ใช่
ฮิตมากบ้านลม แล้วฝ้ายคิดว่าคือตอนเนี้ยเราโตแล้วอยู่ป .6 แล้วม .1 แล้วอะไรประมาณนี้ เราจะไม่ได้เล่นอีกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเราจะตัวใหญ่กว่าเขาแล้วเราแบบอายเด็ก
เดี๋ยว
โอ้ยเด็กๆคิดอย่างนี้ด้วย
และคิดตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ
เราจะตัวใหญ่กว่าเขา
แล้วบ้านลมที่นู่นอ่ะจะแบบไม่เหมือนกับบ้านลมทั่วไปที่แบบว่ามีลูกบอลอะไรข้างล่างคือมันจะเป็นบ้านจริง ๆ เลย แล้วก็ใช่ให้กระโดดกระโดดแล้วคือมันจะมีช่วงที่แบบว่าบ้านยุบตัวให้แบบมันดูแบบเอ้ยตื่นเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยบ้านยุบตัวแล้วก็บ้านพองตัวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ดูเขามีความสุขอะ
ลักษณะน้ำท่วม
ดูเขามีความสุขกับบ้านลมอะ
โดนตันโดนน้ำท่วมเปล่าบ้านพองตัวยุบตัว
เสร็จแล้วปุ๊บก็เล่นกันไปเขาก็จะมีเวลาให้ก๊กนี้ก็แบบเล่นไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วปรากฏว่าเออถึงเวลาละหมดเวลาละเพื่อนก็แบบว่าเริ่มทยอยออกออกออกกันไปทีละคน เราก็แบบคิดละเฮ้ยนี่แบบมันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะเว้ยอะไรเราก็แบบเอาวะทิ้งทวน
เอาทิ้งตัวสุดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็โดดลงไปเลยจ้ะตรงกลางของบ้านลม แล้วปรากฏว่าบ้านลมอ่ะมัน
ในจังหวะยุบตัว
มันเป็นจังหวะยุบตัวแล้วแบบบ้านปุ๊บเข้ามาอย่างเงี้ยหมดเลย แล้วคือเพื่อนก็งงว่าเฮ้ยทำไมบ้านมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเข้าไปดูเฮ้ยปรากฏว่าไฟแบบว่าดิ้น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 อย่างนี้อยู่แล้วแบบมันหายใจไม่ออก
ใช่เพราะมันหนีบอยู่ใช่ไหม
ใช่มันหนีบอยู่มันหายใจไม่ออกแล้วแบบโชคดีที่บ้านมันพองพอดีขึ้นมาแล้วปรากฏว่าแบบหน้าที่แต่งอยู่มันก็แบบว่ากระจัดกระจายเลอะเต็มทุกอย่างก็แบบ
อายว่างั้น
ออกมาแบบสวยงามแล้วก็แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่จริงๆ ปัจจุบันที่ตัวบวมไม่ใช่เพราะว่ากินเยอะนะ
เป็นเพราะอะไร
เป็นเหตุผลจากบ้านลม
แสดงว่าต้องเป็นเพื่อนกับพี่ชาวตอนเด็กๆแน่เลยไปเล่นบ้านลมด้วยกันใช่ไหม
ของพี่เหรอฮะ อ๋อพี่ไม่คือพี่อาบน้ำนานครับผมตัวบวม
แต่มาฟังเขาเมาส์กันต่อสัปดาห์หน้าครับ ส่วนรายการยังไม่จบนะจ๊ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกัน
Cheesecake.